วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี สถานศึกษาด้านวิชาชีพที่มุ่งหวังให้ผู้สำเร็จการศึกษา สามารถออกไปประกอบอาชีพได้ทั้งในภาครัฐบาลและเอกชน มีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีทัศนคติที่ดีทางด้านวิชาชีพ สามารถสร้างงานเพื่อประกอบอาชีพอิสระได้ มีพื้นฐานความรู้เพียงพอสำหรับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม พร้อมทั้งปลูกฝังในด้านคุณธรรมจริยธรรม และความเป็นผู้นำให้กับนักเรียนนักศึกษา และประชาชนผู้มาเรียน ปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี ได้เปิดทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ซึ่งมีทั้งประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม มีสาขางานให้เลือกดังต่อไปนี้ และหลักสูตรเทียบโอนประสบการณ์ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น นอกจากนั้นวิทยาลัยยังจัดทำโครงการและส่งเสริมกิจกรรมในด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกพัฒนาศักยภาพในด้านวิชาชีพต่างๆ อาทิเช่น โครงการพระราชดำริ โครงการร่วมด้วยช่วยประชาชน การแข่งขันทักษะ การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมกีฬาภายใน ด้วยความที่วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี เป็นสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศในด้านวิชาชีพ จึงทำให้วิทยาลัยได้รับรางวัลสถานศึกษา รางวัลพระราชทาน ประเภทสถานศึกษา ระดับการศึกษาอาชีพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ของเขตการศึกษา ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อเป็นสถานศึกษาด้านวิชาชีพที่ดีสำหรับนักศึกษาประชาชนทุกระดับ มุ่งเน้นการให้บริการสอนด้านวิชาชีพที่ได้มาตรฐาน สร้างแรงงานด้านอาชีพที่ดีอย่างยั่งยืน ส่งเสริม สนับสนุน การสร้างทุนปัญญา ยึดมั่นในหลักการ และอบรมดูแลนักเรียนนักศึกษาให้เป็นคนดีของสังคม ภายใต้ปรัชญาที่ว่า ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาสิ่งแวดล้อม เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ